หน่อยครับ
สวัสดีครับชื่อลำพูนชัย แก้วสัมฤทธิ์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ซ้อมมาเดือนนึงครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่ค่ายครับ
แก้วสัมฤทธิ์ที่กรุงเทพนี่เองมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างไฟต์นี้
ครับ ก็มียอดดอยอิทธิฤทธิ์ครับ
ก็เพื่อน้องๆพี่ๆในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ครับ ยี่สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
สูงร้อยหกสิบสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็หกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
อ่า บูดุดันครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับ ยอด ยอดฉัตรเหล็กเนาะเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยและรู้ไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ครั้งแรก อ่า น่าจะฝีมือนะครับ
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็เรื่อยๆครับก็ตามสไตล์เรื่อยๆต่อย
ตามสไตล์เรา ล่าสุดต่อยไหนมา
อ่าราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับศรีวิชัยครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
อ๋อเวทเท่าไหร่ครับวันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบสองครับร้อยยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
วันนี้ต่อร้อยวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบเนาะถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยอยู่ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้เอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็สามสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ละ ประมาณ
หกหกสิบเจ็ดสิบครับ
คนจังหวัด
ลำพูนครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ ขอ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ
ขอบคุณมาก